ครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ที่น่ารักนับถือทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหวยเด่น16อีกแล้วนะ เป็นแนวทาง 110หน่วยแบบ4ตัวนะแบบ4ตัวครับท่าน ก็ แบ่งปัน6820 6820นะ อดีตก็ผ่านนะท่านแนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน6820ปป ปปเจ้าของแนวทาง ที่แบ่งปัน ต่อไปครับผมใบนี้ ก็แบ่งปันนะ วิ่ง3ตัวล่าง วิ่ง3ตัวล่าง แบ่งปัน952แบ่งปัน95และก็2แบ่งปัน3ตัวนะ แบ่งปัน3ตัวเป็นแนวทางอดีตผ่านนะ เด่นล่างวิ่งล่าง ขอบคุณมากจริงๆข้อมูล ที่ แบ่งปัน ต่อไปครับผมใบนี้ครับปป110หน่วยปปเบ่งปันทันหลัก110หน่วย7ตัวนะในทันครบ110หน่วย7ตัว อดีตก็สรุปแล้วผ่านนะท่านผู้ชมนะอดีตผ่านนะ แนวทางใหม่นี้ครับ063 9712 063 9712นะ เดี๋ยวท่านใหม่นี้ก็แบ่งปัน7ตัวครบ ให้พิจารณาเป็นแนวทาง ยังไงก็ ขอบคุณอย่างมากนะแนวทางปอปอ เจ้าของแนวทาง ต่อไป ใบนี้ ชุดเดียวนะชุดเดียวคุณพี่พร รวมชุดเดียวนะในท่านครบ3ตัวแล้วก็เต็มคัดด้วยเต็ม รวมแล้วคัดแล้วแบ่งปันชุดเดียวให้พิจารณา2 3 7นะ2 3 7นะท่านผู้ชม ก็เป็นแนวทาง ชุดเดียวนะขอบคุณจริงๆข้อมูล ต่อไปครับผม ใบนี้ ดอกไม้สายลม 910 1089 910 1089นะ ก็ ขอบคุณจริงๆเลยนะแนวทาง ที่แบ่งปันอย่างเร็ว ถ้าผู้ชมท่านใดที่ได้เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะ เป็นกำลังใจกำลังเจอ กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยชุด เต้นบุญชุดตัดบุญนะ ท่านควรเนาะควรแบ่งปัน50 51 53 70 71นะ50 51 53 70 71ก็ ขอบคุณมาก ท่านผู้ชมท่านใดที่ได้เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะเป็น กำลังเจอกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะ ใบนี้ครับ เด่นล่างแมงปอ ใบนี้เป็นอดีตนะท่านผ่าน ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยใบนี้ครับท่าน ใบนี้ก็แบ่งปันนะ เซียนท่าทรายเนาะ เซียนท่าทราย แบ่งปันเด่น7รอง8นะเด่น7รอง8นะท่านผู้ชมนะ เด่น7รอง8นะ ก็ขอบคุณมากเลย เจ้าของแนวทางที่ แบ่งปันนะ เด่น7รอง8ขอบคุณมากครับต่อไปใบนี้ครับท่านนี้ก็แบ่งปันแนวทาง จับคู่นะจับคู่จับชุดนะ2สูตร 0 1 2 3 และก็ 4 5 6 7 8 ไม่ชนจับคู่ 80 70 60 50 40 81 71 61 51 41 82 72 62 52 42 83 73 63 53 43 นะ รวม20ชุด เป็นแนวทางนะ ขอบคุณจริงๆข้อมูล ต่อไปครับผมใบนี้ ก็แบ่งปันคัด ชุด2ตัว จากหลายแนวทางนะ จากหลายแนวทาง X-Pen Windy นะและก็อีกหลายท่าน คัดแล้ว ให้เด่น 05 27 28 37 38 นะ ก็แบ่งปัน5คู่ให้พิจารณา เป็นแนวทาง ต่อไปครับผมใบนี้ เอกชาย เบ่งปันฐานวิ่งบนล่าง เบ่งปัน90เบ่งปัน9เบ่งปัน0เบ่งปัน2ตัวอดีตที่ผ่านมาก็ผ่านนะ อดีตที่ผ่านมาก็ สรุปแล้วผ่าน ต่อไปครับผมใบนี้วิ แบ่งปันคู่บนล่าง ก็ขอบคุณนะท่าน 51268519 981 941 951 นะท่าน รวม7ชุดนะ ชุดบนล่าง4ชุดและก็3ตัว3ชุดนะวินะเจ้าของแนวทางที่เบ่งไป ต่อไปครับสทวชสนวครับผมใบนี้ก็คืออดีต ใบนี้ก็คืออดีตที่ผ่านมาอดีตที่แล้วนะสรุปผ่าน843ผ่านนะ ผ่านตรองด้วยเนาะสทวชสนวนะ ซึ่งแนวทางใหม่นี้เจ้าของแนวทางก็เบ่งปันอีกแล้วนะเบ่งปันอีกแล้ว แนวทางใหม่นี้ครับสทวชสนวเบ่งปัน681 687 683 601 607 603 621 627 623 881 887 883 801 807 803 821 827 823 081 087 083 001 007 00 3021 027023ครับท่านขอบคุณ3ตัวตรองนะสทวชสนว ต่อไปครับผมชุดนี้ลูด สายน้ำเต็มล่าง จับคู่2ตัวล่าง ก็5 6 7 8แบ่งปันคู่32 42 52 62เต็มนะ5 6 7 8เป็นแนวทางเด่นเต็มล่างนะจับคู่32 42 52 62นะ เคปหน้าจอได้นะเคปหน้าจอได้เนาะ ก็ขอบคุณจริงๆแนวทาง ต่อไปครับผมใบนี้แนวทางเด่น70 73 71 80 81 41รอง39 09 19 05 15 72 82นะ ท่านนี้ก็แบ่งปันชุดรอง ชุดเด่นให้พิจารณา อีกหนึ่งแนวทางด้วยครับผมต่อไปครับผมใบนี้สายน้ำ สายฟ้านะท่านไม่ใช่สายน้ำสายฟ้า 2 กับ 3 วิน 895 623 นะ ท่านก็ดึง 2 กับ 3 นะ วิน 8956 กับ 23 ดึง 2 ดึง 3 ขอบคุณจริงๆนะข้อมูลแนวทางที่แบ่งปันอย่างเร็ว ท่านผู้ชมคลิปนี้เราเจอกันเพียงเท่านี้เนาะเราเจอกันใหม่ คลิปใหม่ๆคลิปหน้าคลิปต่อไปคลิปนี้ขอบคุณเลยก็ขอสวัสดีครับผม